สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องแม่น้อยพารวย มนทการพารวย เซียนซาอุพาโชค มื้อนี้แม่น้อยพารวยก็สิพามาตามแนวทางฮานอย คือเก่าเนาะค่ะ ฮานอยมัดรวมของเฮาหมู่วานนี้ แอดก็ให้วิ่งรูดไว้ที่ 4 กับ 5 เนาะค่ะ ให้วิ่งรูด 4 กับ 5 ฮานอยก็ออกตรงๆ เลยเนาะค่ะ หมู่บ้านนี่ 34 ออกตรงๆ 52 ก็ออกอยู่ที่พิเศษเนาะค่ะ พิเศษ 52 ก็เข้าเลขวิ่งรูด <coughs> โทษค่ะ 52 ก็เข้าวิ่งรูด คือเก่าเนาะค่ะ แล้วก็มาปกติ 34 VIP ก็มาเป็น 44 เนาะค่ะ เฮาให้ไว้ 45 VIP ออก 44 เนาะค่ะ ก็เข้าตรงๆ อยู่ 34 เนาะค่ะ เมื่อวานนี้เฮาให้วิ่งรูดไปที่ 4 กับ 5 ก็มาเทิง 4 เทิง 5 เนาะค่ะ เมื่อวานนี้ นี่แหละค่ะ คือเมื่อวานนี้ฮานอยที่แอดได้ลงให้กับพี่น้อง FC เฮาได้เบิ่งเนาะค่ะ มื้อนี้แอดก็สิมีแนวทางรัฐบาล มาฝากพี่น้อง FC นำเด้อค่ะ แนวทางรัฐบาลของแม่น้อยพารวยค่ะ สำหรับฮานอย ฮานอยมื้อนี้ แอดให้วิ่งรูดอยู่ที่ 0 กับ 2 เนาะค่ะ 0 กับ 2 ตัววิ่งตัวรูดมื้อนี้ จับคู่ก็สิมี 05 06 07 20 08 23 24 25 26 นี่เนาะค่ะ ถ้าบ่มักที่แอดจับคู่ให้ ก็เอา 0 กับ 2 นี่ไปรูดเอาโลดเด้อค่ะ พี่น้อง FC เอา 0 กับ 2 นี่ไปรูดเลย เลขวิ่งรูดของเฮา มันก็สิเข้าเนาะค่ะ มื้อ ที่แอดให้รูดเจ็ดตัวเดียวนะมันบ่เข้าเนาะค่ะ จากที่มันบ่เข้าแล้วมันก็สิมาเข้าไปเรื่อยๆล่ะค่ะ เลขวิ่งรูดของเฮา มื้อวานนี้ให้รูดอยู่ที่ 4 กับ 5 มื้อนี้ให้รูดอยู่ที่ 0 กับ 2 เนาะค่ะ ถ้าบ่มักแอดจับคู่ให้ก็เอา 0 กับ 2 นี่ไปวิ่งรูดเอาเลยเด้อค่ะ พี่น้อง FC ทางช่องเฮาก็เฮ็ดมาเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ ก็บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดล่ะค่ะ เฮาก็ให้เบิ่งให้ติดตามกันไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ สำหรับผู้มักผู้ชอบก็จั่งค่อยเก็บเอาไว้ ผู้บ่มักก็ผ่านไปเนาะค่ะ ตัวเลขแนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะ ก็บ่ว่าอาจารย์ใดเซียนใดมันก็ต้องมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะ พี่น้อง FC แนวทางรัฐบาลของแม่น้อยก็สิมี นี่ค่ะ งวด 16 พฤศจิกายน 2565 เลขหกตัวของแอดก็สิมี 035 597 จับไขว้กันเอาก็ได้ค่ะ เลขหกตัว งวดที่แล้วถ้าแอดจับไขว้กันให้ <coughs> พี่น้อง FC ก็สิถืกเนาะค่ะ แต่ว่าแอดบ่ได้ไขว้ แอดเอาตัวตรงของ 35 57 59 จังซี้แหม หว่างหนึ่งหั้น มันมาออก 70 เนาะค่ะ งวดนี้แอดก็จับคู่ให้ก็สิมี 03 05 35 37 59 57 97 39 นี่ล่ะค่ะ พี่น้อง FC คือแนวทางรัฐบาลของแม่น้อยพารวยเนาะค่ะ ก็สิมีอยู่แปดคู่แปดหาง ถ้ากลับก็สิมีอยู่ 16 คู่เนาะค่ะ ก็ถือว่าบ่หลายค่ะ เอาเล่นกันตัวละ 5 บาท 10 บาท เฮาก็สิได้กำไรอยู่เนาะค่ะ ได้กำไรหลายอยู่ ถ้ามันถืก ถ้ามันเข้าเนาะค่ะ ก็ให้เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ มักกะจัด ขัดกะผ่าน ถ้าบ่มักบ่ชอบกะผ่านไปเนาะค่ะ ถ้ามักถ้าชอบก็จั่งค่อยเก็บเอาไปลงทุน แนวทางรัฐบาลวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 เนาะค่ะ ส่วนแนวทางฮานอยของเฮามื้อนี้ น้อยมัดรวม เทิงสี่น้อยเนาะค่ะ แอดก็ให้ไว้อยู่ที่เก้าคู่เก้าหาง ก็ถือว่าบ่หลายค่ะ เพราะว่ามันสี่น้อย ถ้าเฮาถืกอยู่พิเศษแล้วเฮาก็บ่ต้องไปเล่นไปตามอีกก็ได้เนาะค่ะเฮาก็หยุดไว้ เฮาก็สิได้ ถึงมันสิได้หน่อยก็ขอให้มันได้ทุกมื้อมันก็ยังดีกว่าเฮาเล่นไปตลอดมันบ่ถืกเฮาก็เสียเนาะค่ะ นี่ค่ะคือแนวทางฮานอยมัดรวมของมื้อวันที่15นี้เนาะค่ะ วิ่งรูด0กับ2เด้อค่ะ วิ่งรูด0กับ2จับคู่ก็จะมี05 06 07 20 08 23 24 25 26นี่แหละค่ะ ถ้ามักถ้าชอบก็จังค่อยจัดขัดกับพาน ทางช่องเฮาก็เป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ FC ใหม่เข้ามาเบิงก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อสิได้ตามแนวทางฮานอยของทางช่องแม่น้อยพารวยเนาะค่ะ FC ใหม่ที่บ่ทันได้เคยเข้ามาเบิงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้สิได้เห็นคลิปใหม่ๆของแม่น้อยซุมื้อเนาะค่ะแม่น้อยก็สิได้ลงฮานอยให้ซุมื้อท้ายคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC เฮามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีขอให้มีอายุวัณโณสุขังพลังทั่วหน้าทั่วตาทุกคนเด้อค่ะพี่น้อง FC สวัสดีค่ะ